สวัสดีครับ เพื่อนชาว YouTube ทุกคนครับ ผมได้รถมาใหม่อีกคันนะครับ นี่ครับ ให้ดูใกล้ๆเลยครับ ครับล้อแต่งครับ ล้อหลัง อันนี้ล้อหลังครับ
เล็กน้อยก็เขาจะหูจักเขาหูจัก
โชค
เสือมันอะไร
เอออันนี้ไฟท้ายครับ แต่ง นี่ครับ กล่องไฟ นี่ครับกล่องไฟยังเหลือ แล้วก็ ภายในครับถังน้ำมัน ส่วนมากคันนี้จะ ขายอะไรครับนี่ครับ แต่ตัวแต่งครับฝาครอบตัวแต่ง แล้วก็
ผมรู้แต่ว่าข้าวบูกับอัน
ขาจังครับ ขาจังเป็นลาย ซื้อใหม่ก็หลายร้อยอยู่ครับ แล้วก็ล้อครับลายล้อ ลายล้อ ลายล้อยัง นี่ครับ เพราะว่าล้อยังดีอยู่ครับล้อยังไม่ดู
ส่วนมากขาย รถแต่ง
นี่ครับ แฮนด์ครับแฮนด์แฮนด์แต่งครับแฮนด์ ลายดูลายได้ครับ ครับเรือนใหม่ เรือนใหม่ยังสวยครับ ดูท่อนะครับผมจะพามาดูท่อ
ของมัน
มีท่อครับ
นี่ก็แม่นของมัน
ท่อครับ
บ่แม่น อันนั้นตัว
แล้วก็ ใบพัดลมครับใบพัดลม ลมก็มีครับ นี่ครับพัดลมสี นี่ครับ ใครจะ ซื้อชุดแต่งครับ
ใครสนใจ
ใครสนใจครับครับแฮนด์ แฮนด์ก็แต่ง โชบพามาดูโชบโชบซุปบ่นี่
อืม
โอ้โชบแต่ง
โชบเดิมชุบ
นี่ครับ
ดุมย่อขนาดสองเซน
เออ
ต้อง ตายหน่อย
<laughs> เสื้อครับหนึ่งเดิมๆเสื้อยังครบอยู่ครับคันนี้ เสื้ออยู่ข้างบน เดี๋ยวเอาลงมาครับ
ลงแล้วฟังข้างหลัง
ฟังไหนนี่ครับเสื้อ อืมครับ
นั่นนอนกิน
ยังใหม่อยู่เลยครับ ครบ นี่ครับครบเสื้อ นี่ครับ ของ นี่ครับ ยังใหม่อยู่เลยครับ นี่ครับ อืม
มันเตะอยู่บ้านนะ
แต่ว่าคาบูไม่มีครับคาบู ขายก็ขายอะไรครับอะไร ขายล้อ ขายล้อขายดิสเบรก ล้อหลัง ชุดแต่งขายชุดแต่ง
ขายแยกแก้เลยขายเป็นอะไรขายข้างถือต้อง
เออ เออขายหรือจะซื้อยกคันก็ได้นะครับ สอบถามได้
เวลามันน่ะเขาเขาไปเปลี่ยนว่ามันอยู่เนี่ย